คุณทำได้ดีมากในการสร้างการกระทำที่จะนับเป็น Conversion ตอนนี้เราจะสาธิตวิธีเพิ่มแท็กการติดตามบนเว็บไซต์โดยใช้ Google Tag Manager แท็กการติดตามเป็นโค้ดสั้นๆ ที่ช่วยคุณบันทึก Conversion ในตัวอย่างนี้เราจะสาธิตวิธีสร้างการกระทำที่จะนับเป็น Conversion ในการติดตามเมื่อมีคนคลิกปุ่มแชทไลน์บนเว็บไซต์ หากคุณใช้แอปแชทอื่นๆ ขั้นตอนอาจจะแตกต่าง กรุณาติดต่อผู้เชี่ยวชาญของเราเพื่อรับความช่วยเหลือ เริ่มโดยแตะใช้ Google Tag Manager คุณจะเห็นรหัส Conversion และป้ายกำกับ Conversion ในส่วนนี้ จดโค้ดสักที่ที่ปลอดภัยเพื่อที่คุณจะใช้ได้อีกภายหลัง อย่าลืมลงชื่อเข้าใช้ Google Tag Manager ด้วย หากคุณสมัครสร้างบัญชีเป็นครั้งแรก คลิกตรง สร้างบัญชี ใส่ชื่อบัญชีของคุณ และเลือกประเทศ ในตัวอย่างนี้ เนื่องจากเรากำลังติดตามการคลิกปุ่มแชทบนเว็บไซต์ของคุณ ให้เลือกเว็บและกดสร้าง กรุณาอ่านข้อกำหนดในการให้บริการ และกดใช่ เมื่อคุณตกลงยอมรับข้อกำหนด และคุณจะเห็นโค้ดสำหรับนำไปใส่บนเว็บไซต์ของคุณ หากคุณข้ามขั้นตอนนี้ไป นี่คือวิธีหาโค้ดอีกครั้ง เพียงกด ผู้ดูแลระบบ และติดตั้ง Google Tag Manager เพื่อติดตั้งโค้ด คุณจะต้องมีสิทธิ์เข้าถึงโค้ดของเว็บไซต์ด้วย ลงชื่อเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ของคุณเลย ในวิดีโอนี้เราจะใช้ WordPress เป็นตัวอย่าง และกดตรง Appearance จากนั้นกด Theme Editor และ Theme Header จากนั้นคัดลอกโค้ดและวางชุดแรกไว้ตรงส่วนแท็ก Head และจากนั้นวางชุดที่ 2 ตรงส่วนแท็ก Body หากเว็บไซต์ของคุณใช้ระบบจัดการเนื้อหาหรือ CMS อื่น ให้มองหาแท็ก Head และแท็ก Body ในโค้ดของเว็บไซต์ แล้วทำแบบเดิม หากไม่แน่ใจ คุณสามารถส่งโค้ด 2 ชุดนี้ไปให้คนพัฒนาเว็บของคุณ เพื่อให้ใส่ให้คุณได้ เมื่อเสร็จแล้ว คุณต้องตรวจสอบว่ามีแท็ก Conversion Linker ที่พร้อมจะทำงานบนหน้าเว็บทุกหน้า โดยใช้ Tag Manager หากยังไม่มีให้กดแท็กใหม่ จากการกำหนดค่าแท็กให้เลือก Conversion Linker ไม่จำเป็นต้องปรับการตั้งค่าอะไรในส่วนนี้ เว้นแต่ว่าคุณจะติดตาม Conversion บนหลายเว็บไซต์ ให้กดการเลือก Trigger และเลือกเพื่อให้ทำงานใน All Pages บันทึกแท็กนี้ ตั้งชื่อว่า Conversion Linker จากนั้นกดส่งเพื่อนำไปใช้งานจริง ตอนนี้เราก็พร้อมสร้าง trigger ใหม่แล้ว วิธีการคือกดตัว trigger ในเมนูทางด้านซ้าย จากนั้นกดใหม่ แล้วเลือกคลิกเฉพาะลิงก์ตรงประเภท trigger ตรวจสอบว่าได้ตั้งค่า trigger ให้เริ่มทำงานเมื่อมีการคลิกลิงก์บางรายการ และเมื่อลิงก์ที่ผู้ใช้คลิกมี URL ปุ่มแชทเท่านั้น ในการหา URL นี้ คลิกขวาตรงปุ่มแชทไลน์บนหน้าเว็บ และคลิกคัดลอกลิงก์และวางในช่องที่ 3เราพร้อมที่จะติดตั้งแท็ก Conversion แล้ว เพื่อติดตั้งคลิกแท็ก จากนั้นคลิกใหม่ ใส่รหัส Conversion และป้ายกำกับ Conversion ตามที่เห็นบนหน้า Google Ads ที่คุณจดไว้ก่อนหน้านี้ เลือก trigger การติดต่อ ในส่วนการเลือก trigger แล้วกดบันทึกเพื่อดำเนินการต่อ มาทดสอบกันว่าแท็กติดตั้งถูกต้องหรือไม่ ให้กดดูตัวอย่าง เราจะเห็นว่ายังไม่มีการคลิกบนปุ่มแชทบันทึกไว้ในส่วนนี้ ลองกดปุ่มแชทบนเว็บไซต์ของคุณ คุณจะเห็นว่าแท็กติดตั้งถูกต้อง ตอนนี้คุณสามารถออกจากการแสดงตัวอย่าง และกดส่งแท็ก จากนั้นนำไปใช้งานจริง แล้วแท็กนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว เยี่ยมมาก ตอนนี้ Conversion ควรแสดงในหน้าแดชบอร์ดของ Google Ads ดูขั้นตอนต่อไป